เขายังมีความฉ่ำวาวอยู่นะ แต่มันไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันเยิ้มอะดูดิ อยากเคยใช้สูตร glow ของเขามาแล้วคือตลับสีม่วง แต่ว่าอันเนี้ยเขาเป็นสูตร semi matte บอกว่าเป็นคุชชั่นนามิรีทัชผิว มาดูว่าน้องจะเอาอยู่ไหม พวกรอยแดงจากสิวแบบนี้ อันนี้เป้ใช้เป็นเบอร์ ศูนย์สอง นะคะ Natural Beige จะเริ่มทาจากฝั่งนี้ก่อนให้ดูข้างหนึ่งเป้รู้สึกว่าปกปิดค่อนข้างตึบ แต่ว่าไม่ได้รู้สึกหนัก ตรงนี้อาจจะเห็นไม่ชัด แต่เดี๋ยวเปียให้ดูตรงหน้าผาก ดูดิ นี้เปียกดไปแค่สองปั๊มนะ แต่ว่าได้เกือบทั้งหน้า ให้ดูงานผิวระหว่างฝั่งที่ทากับฝั่งที่ไม่ทา อ่ะ มาเดี๋ยวเปียลงให้ดูทั้งหน้า อันนี้คือ finish งานผิวที่ได้ มันดูมีความฉ่ำความวาว แต่ว่า มันไม่ติดทิชชู่มันดูดิ วันนี้เปียก็จะแต่งหน้าแบบเบาๆ เพราะว่าจะเน้นเป็นเรื่องงานผิวมากกว่า ส่วนลิปวันนี้ใช้เป็นเบอร์ ห้าศูนย์สาม นะคะ อันนี้คือ finish look จริงๆ นี่ อันเนี้ยเขาเป็นสูตรกันน้ำกันเหงื่อ แถมยังมี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกเปียรู้สึกว่ามันตอบโจทย์ได้ดีเลย คนผิวมัน ผิวแห้ง ผิวผสมก็คือใช้ได้หมด